สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างฮะชัดเจนฮะช้าง
ครับ กับแล้วก็ลืมไปสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับสวัสดีอะไรนะสวัสดีแฟนคลับแฟนคลับด้วยนะฮะโอ้โห
นะครับแล้วก็
ฮะ
พูดง่ายๆครับ คุณผู้ชมที่เป็นขาประจำแล้วก็
ฮะ
ที่เพิ่งเข้ามารู้จักเรานะฮะ
ฮะเป็นขาชั่วคราว
ใช่ครับผมนะฮะไม่ใช่ถาวร
ฮะ
<laughs>
<laughs>
ต้องบอกนะครับวันนี้มีลำโพงต้องบอกว่าสำหรับคนที่
ฮะ
พูดง่ายอยากได้ราคาเบาๆนะ
ราคาเบาๆ
ฮะ
ฮะเอาแบงค์ซื้อใช่ไหม
เอาแบงค์ซื้อครับไม่ใช่เหรียญ
ราคาฮะ ถ้าเหรียญซื้อราคาหนักใช่ไหม
ราคาหนักใช่ครับ
เอาโอเคฮะ
นะฮะครับผมคือวันนี้มีลำโพงอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้ก็มีมาพอสมควรแล้วแหละนะครับแต่ว่าวันนี้เองเราก็มีโอกาสได้เข้ามารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันแล้วกันนะครับ
ใช่ฮะ ครับ
ยี่ห้ออะไรพีเตอร์
ฮะยี่ห้อกล่องสบู่ฮะตาลายเหมือนกล่องสบู่เลย
ลายหมดเลยนะ
หลากสีด้วยยี่ห้อดอท
ดูดีดอท
ดูดิดอทอ่ะ
ดูดีดอท
ดูดิดอท
ดูดีดอทดิดูดีดอทนะฮะ
เอาละฮะ ยี่ห้อดอทครับ
ครับผมนะฮะก็พูดง่ายครับเรา ให้สมญานามเขาว่าดูดีดอท
ฮะ
นะฮะ
มาในแนวเฉดสีที่เรียกว่าต้องดูโงเห้งดูหมอดูมาซื้อเลย
โอ้ ถูกต้องครับ
สีไหนถูกโฉลกฮะดู
ฮะจัดไป
ฮะดูหมอมาก่อนฮะ
นะครับ
แต่ถ้าเวลาสั่งเนี่ยฮะ
ฮะ
ไม่ต้องดูหมอฮะ
ครับผม
ถามเราก่อนว่ามีสีไหนบ้างนะ
นะครับถามแล้วก่อนนะฮะ
สีมันเยอะเหลือเกิน
ครับ
ต้องซื้อตามสีที่เรามีนะฮะ
มีทั้งหมด 7สีนะฮะ
ฮะมณีเจ็ดแสง
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
นะฮะมีสีอะไรบ้างพีเตอร์เนี่ยฮะที่เห็น
ฮะผมไล่ดีกว่าฮะมี blue ฮะ blue
ครับ blue
ตัวไหน blue พี่ช้าง
blue ฮะมันก็ blue เนี่ย blue ฮะนั่นแหละ
นี่ blue
blue
ครับ grey
grey ฮะ grey ใช่ครับ
นี่ฮะ แล้วก็อะไรนะ
purple
purple
ม่วง
ม่วงนะฮะ
นะครับ orange
orange
สีส้มนะฮะครับผม
ตัวนี้ฮะ
black ดำ
นะฮะ
red
แดงฮะ
แดงแล้วก็ white ขาวนะครับ
โอ้โหแยกสีถูกด้วยโอ้โหเก่งมากฮะ
ใช่ครับ นะฮะ วันนี้เนี่ยฮะลำโพงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นลำโพงพกพาฉบับกระเป๋าเลยนะกระทัดรัดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
สามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านสัญญาณบลูทูธกับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ใช่เสียบ
นะครับ
Input 3.5 ได้แล้วก็ที่แน่นอนเลยก็คือ
ใช่
Micro SD card
ใช่นะครับ
Support ไฟล์คือ MP3 นะครับ
นะฮะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับใช้งานได้ประมาณ4ชั่วโมง
ฮะ ใช่ฮะ
นะฮะ
ก็เอามาดูหน้าตา packing กันเลยดีกว่าพี่ฮะเข้ารายละเอียดเลยนะฮะ
อ่ะครับผม
packing เนี้ย
ใช่ นี่ฮะนี่ packing จริงๆเขาในนี้ฮะ
ฮะ สั่งซื้อฮะแล้วก็ส่งกล่องให้
ฮะ ใช่
ฮะลำโพงเราเก็บไว้
นะฮะครับผมรับรองฮะโดนแน่นอนฮะครับผม
ฮะเจริญแล้ว ฮะ ไม่ใช่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ
ฮะเดี๋ยวเราให้เห็น packing ก่อนนะครับ
ครับผมลำโพงมันก็จะอยู่ใน
นี่ฮะ
กล่องอย่างนี้นะฮะ
ใช่นะครับ
แล้วก็จะมี packing มีโลโก้เรียบง่ายนะฮะกล่องสีขาวนะ
ครับผม นะฮะ
ฮะแต่ว่าทุกสีฮะ
ครับ
กล่องจะเป็นสีม่วง
ครับผมเนี่ยฮะ
ฮะ
ทุกสีจะเป็นสีนี้แหละ
แต่มันบอกสีตรงตูดนะว่าเป็นสีอะไร
ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับต้อง ยกตูดมาดู
ใช่ยกตูดมาดู
ฮะเดี๋ยวนี้กล่องสีแดงนะฮะ
นะฮะ
ทั้งที่กล่องมันเป็นสีขาวเนี่ยไม่ใช่คำว่ากล่องสีแดงครับบอก
ครับผมนะฮะพูดง่ายๆครับก็ให้ง่ายในเรื่องของแง่การผลิต
ฮะ
packing
ใช่ครับมี7สีให้เลือกนะครับมาดูฟังก์ชันกันเลยพี่ช้างนะครับตัวนี้ก็มาในทีมที่ว่า
นะครับ ครับผม ครับ
support กับพวก smart อะไรสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็น
ใช่
smart speaker อีกตัวนึงที่น่าสนใจคือ Big Sound Portable Speaker นะฮะ
ครับ ฮะ
สเปคเขานี่เลยพี่ช้าง
ฮะ
เจาะลึกกันไปเลยนะ
ครับ
ก็คือมีตัวลำโพง full range นะฮะ
ครับ
ขนาด 1.75 นิ้ว 2 ตัวนะฮะยกตัวอย่างมาอยู่ด้านหน้าเลยฮะ full range 2 ตัว
นะฮะ เนี่ยฮะ ครับผมนะฮะ
นะฮะตรงกลางนี่เป็นโลโก้ของ DOSS นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาฮะ กำลัง output นะครับกำลัง output ตัวนี้คือเขา4วัตต์นะ
ครับ
2 2คูณ2วัตต์ข้างละ2 วัตต์เป็น4วัตต์นะฮะแต่ในสเปคตัวนี้รู้สึกว่ากล่องเขาจะใช้รวมกัน
ครับ ครับ ใช่
นะฮะ
อย่างนี้ฮะผมบอกก่อนคำว่า4วัตต์เนี่ยบางคนเดี๋ยวเฮ้ยน้อยจังแต่ขอโทษนะครับผมบอกให้ว่า โอ้โหผมเปิดแล้วโคตรดังนะ <laughs> ดังมากโอ้โหมันดังจริงๆคือผมต้องบอกว่าสมญานามเนี่ยฮะดูดีดอสพลังมันเกินตัวฮะผมต้องบอกงี้เลยครับว่าโอ้โหพลังเขานี่เหลือเฟือครับ
ฮะ ครับผม
นะฮะ
ฮะ โอเคมาสำรวจกันต่อฮะด้านบนพี่ช้างด้านบนตัวนี้ตัวลำโพงด้านบนก็จะเป็นปุ่ม
ครับ นะฮะ
Control Forward Reverse นะฮะกดโหมด
ครับ
Selector แล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
Volume ฮะจะเป็นที่ในวงกลม คือทวนเข็มตามเข็มนะเอามือลูบเอาแล้วกันเป็นระบบสัมผัสนะฮะ
เป็นแบบ ใช่ครับ ครับระบบสัมผัสนะฮะ
ใช่ถ้าฟังอยู่ก็อย่าไปสัมผัสมันนะฮะเพราะมันจะกระโดดไปเลย
ครับ
ฮะ
นะฮะยังไงวะ
ก็ คือมันจะเปลี่ยนเพลงไปโดยที่ไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย
ครับผมนะฮะ
นะครับ กำลังเพลินๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ส่วนด้านหลังนะฮะพี่ช้างด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับแล้วก็ช่อง
ฮะ
line in แล้วก็ micro SD ช่องชาร์จไฟนะครับตัวที่แถมมานะฮะแถมมาก็จะมี2เส้นนะครับก็สายชาร์จไฟแล้วก็
ฮะ ครับผม
input 3.5 นะฮะแล้วก็คู่มือ
ฮะ
นะครับตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ขนาด
ครับผมนะฮะ
3.7 โวลต์ 1,000 มิลลิแอมป์นะฮะส่วนด้านล่างหัวใจอยู่ตรงนี้พี่ช้าง
ครับ นี่ฮะ
จะมี rubber กันลื่นนะฮะแล้วก็ช่องนี้ฮะจะเป็น
ครับผม
passive radiator หันลงด้านล่างอยู่ด้านใน
พูดง่ายๆว่าตัว passive เนี่ยดันเบสลงด้านล่าง
ใช่ฮะ
เพื่อให้มิติของเสียงเนี่ย กังวานกว้างมากขึ้น
ใช่ครับที่เขาดีไซน์มาเป็น
นะฮะ
rubber ตรงนี้ฮะถ้าวางกับโต๊ะเหมือนกระจกเหมือนอะไรหนึบๆนี่นะฮะ
ฮะ
เสียงมันจะ กระหึ่ม
มันจะกระหึ่มมากนะครับคือต้องบอกงี้ครับว่าต้องเรียนคุณผู้ชมงี้ครับว่าไอ้ลำโพงตัวไอ้ดูดีดอสเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ ฮะดูดีดอสฮะ
ดูดีดอสเนี่ยฮะ
ฮะ
พูดง่ายๆครับว่าเสียงมันดังมากครับ
ใช่ฮะ
ฮะคือต้องบอกว่า คนที่ชอบความแบบ
สะใจดังๆ
ความสะใจความมันเปิดแบบเฮ้ยดังๆเอาแบบมันๆนะ
เล็กๆดังๆมาเลย
ใช่ตัวนี้เลยนะครับ
ฮะ ลองมาแล้วฮะ
ลองมาแล้วฮะ
คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
คุยกันไม่รู้เรื่องคือมันดังครับต้องใช้คำว่ามันดังมากครับ ทีนี้ไอความดังที่ว่าเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นไงคุณภาพเสียงต้องเรียงตรงว่าถือว่าใช้ได้ดีมากนะครับ
ครับผม
ครับผมก็คือพูดง่าย พูดง่ายต้องพูดง่าย คุ้มค่าเกินราคาของตัวมัน
ใช่ฮะ
นี่ถ้าฟังราคานะจะบอกว่า โอ้โหทุกท่านเนี่ยไม่ลังเลฮะที่จะควักกระเป๋าซื้อไอ้เจ้าดูดีดอสตัวนี้ไปนะฮะ
ครับผมฮะ
นะครับโค้ด รุ่นมันจริงรุ่นอะไรพี่เตอร์โค้ดมันเลย
โค้ดรุ่นนะฮะ DS-1190
ฮะ นะครับโค้ดรุ่น
นะฮะ
DS11 เนี่ยฮะโค้ดรุ่นนะฮะ
เวลาเรา search ใน Bluetooth นะฮะมันจะขึ้น DS-1190 ก็
นะฮะ
connect ได้เลย
ใช่ใช่ครับเนี่ยฮะนี่โค้ดรหัสของโมเดลเขาแต่ว่า
นะครับ ใช่
สำหรับสโตร์ลำโพงออนไลน์ AppAccThai.Com ของเรานะครับ
ฮะ
เราให้สมญานามมาว่าดูดีดอส
ฮะ
พลังมันเกินตัวนะฮะ
ฮะ
นะครับผม
แน่นอนฮะ
ฮะ
ทุกตัวที่มาไว้บริการที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์มีรับประกันอยู่แล้ว1 ปี
ใช่
นะครับ
test เปิดให้ฟังหน่อยดิฮะแต่
นะ สีไหนฮะดูรวมมาก่อนฮะ
เลือกเลยฮะ
นี่แล้วกัน
ครับผม
ใกล้มือฮะ
นะฮะ ลองมาดูฮะนี่ฮะ เนี่ยฮะพอเปิดมาปุ๊บนะครับ
นะฮะ
จังหวะที่รอการเชื่อมต่อนะฮะจะเห็นว่าไฟตรงกลางเนี่ยที่เป็นโลโก้ของ
นะฮะ
DOSS เนี่ยเขาจะกระพริบนะครับ
นะ
เราก็ทำการเชื่อมต่อโดย pairing นะครับกับสมาร์ทโฟนนะฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าไซส์เขาเนี่ยเป็นไซส์ที่โอ้ผมต้องบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ดีผู้ชายก็ใช้ได้นะครับนะฮะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเพราะว่าไซส์เขาเนี่ยกำลังน่ารักน่ารักเลยนะฮะพกพาสะดวกมากนะครับ
ครับผมนะแป๊บนะผมเปิดบลูทูธแล้วก็ค้นหานะครับสักครู่นะฮะ
นะ ครับคือจะเห็นว่าเฉดสีเขาเนี่ยฮะโอ้โหมาเต็มเลยฮะ
นะ
ต้องพูดง่ายครับ อยู่ที่ชอบนะฮะบางท่านถามสีอะไรขายดีผมก็บอกมันขายดีทุกสีครับพี่ <laughs> แต่ว่าอยู่ที่พี่ชอบครับชอบสีไหนนะฮะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันดูครับว่าบุคลิกเสียงของเรียบร้อยนะฮะเห็นไหม
ฮะ
พอ pairing เสร็จปุ๊บเนี่ยฮะสิ่งที่เราเห็นคือไฟสีฟ้าเนี่ยจะไม่กระพริบละจะนิ่งอ่ะลองมาฟังกันเลยดีกว่าฮะ
นิ่ง ครับผม
มันดูว่ามันดังขนาดไหนฮะ
ฮะ
อย่าไปเพิ่ม volume นะฮะ เพิ่ม volume นะฮะ เนี่ยดูฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ
เปิดตัวเสียงไม่แตกนะ
โอ้โหดังมากครับ โอ้โหดังจริงครับ โอเคพอแล้วพี่เตอร์ฮะ เนี่ยฮะจะบอกว่าเนี่ยดังจริงครับ โอ้โหผมจะบอกเลยครับว่าสุดๆเลย
ฮะผมว่า ไม่ใช่ว่านะถ้าไปตั้งล้อมวงกันฟังเพลงเนี่ย
ฮะ ฮะ
ฮะมีปลาระบงทิ้ง
ผมว่ามันดังฮะดังจริงๆครับใช่ครับ
มันดังครับมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่หมายถึงถ้าเปิดดังนะ
นะฮะ
ฮะก็เปิดแค่พอดีฟังแล้วกัน
คือ นะฮะยิ่งฟังราคาฮะผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้าฮะ
นะ ฮะ ครับผม
นะครับผมก็คือทั้งหมดอยู่ที่
300
1,090 บาท
ครับผม
มันต้องบอกว่าโอ้โหถูกมากครับ
ใช่ฮะแล้วก็ที่สำคัญนะพี่ช้าง
ฮะ
ตัวนี้งานประกอบงานที่ผมดูในงานพรีเมียมเลยแล้วก็สำคัญเปิดสุดฮะเสียงไม่แตกฮะ
ใช่ครับต้องบอกนะฮะงาน Assembly งานประกอบดีมาก
ฮะ บอก ใช่ครับ
นะครับดูฮะการเข้าเหลี่ยมเข้ามุมเข้าโค้งของตัว Product ครับ
ฮะ
ถือว่าทำได้ดีออกมาแบบผมบอกว่าเกรด A เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเพราะว่าปกติแล้วลำโพงต้องบอกว่าลำโพงบางยี่ห้อเนี่ย แค่ การเข้ามุมเข้าเหลี่ยมหรือการลบเหลี่ยมเนี่ยยังทำไม่ดีเลย
ใช่ฮะเหมือนว่าตั้งใจทำมาขายเปล่าเนี่ย
นะฮะ ใช่นะครับแต่สำหรับตัวดูดิดอสของเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไม่ต้องห่วงฮะ
ฮะดูดีรอสฮะ
ดูดิดอสนะฮะคือพูดซะพูดง่ายรุ่นเล่นแบบไม่เกี่ยวแล้วผมตั้งฉายาเลยฮะดูดิดอสพลังมันเกินตัวนะฮะ
ฮะ ฮะดอท นะครับ
นะครับผม
ก็สำหรับผู้ที่ต้องการลำโพงที่แบบว่า สารพัดประโยชน์นะฮะรับโทรศัพท์ได้
นะฮะ
SD card ได้อะไรได้นะครับก็
ครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ครับผมฮะ
นะฮะแล้วก็ราคานี้โอ้โหถือว่า โอ้โหราคาแบบน่าสนใจมากๆ 1,390 บาทนะครับ
นะครับแล้วก็
จัดส่งทั่วประเทศนะพี่เจ้านะ
ใช่ฮะรับประกัน1 ปีนะครับก็ดูฮะหมอดูที่ไหนก็ช่วยดูดวงหน่อยฮะจะใช้ลำโพงสีไหนถูกโฉลก
ครับ นะฮะ
อะไรเงี้ยนะฮะ
นะครับก็พูดง่ายๆเสียค่าหมอดู
ฮะ
5,000 มาซื้อลำโพง 1,300 โอ้โห ผมว่า
ฮะ
คุ้มไหมฮะ
ฮะก็บ้าทั้งคนซื้อบ้าทั้งคนขายฮะ
นะโอ้หมอดูนะ
ฮะ ครับ
ค่าดู
ฮะแต่ถ้า
2,500 ลำโพงมา
ใช่แต่ถ้าหมอดูบอกมากับสีที่ผมไม่มีนี่มีเรื่องนะฮะ
เนี่ย
นะครับ
นะอาจจะบอกนะพี่นะหมอดูครับเคยดูดวงตัวเองไหมครับ
ครับผม ฮะ ใช่ฮะ
นะครับผม
โอเคฮะแล้วก็แน่นอนนะก็มีไว้บริการแล้วที่สโตร์พอออนไลน์ฮะ AppAccThai.com นะครับฮะ
ครับผม ครับ ครับผมนะฮะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมการรีวิวลำโพงดูดีดอทพลังมันเกินตัวของเรานะฮะ
ครับผมฮะ
โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ